สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามี Toyota หัวจรวดครับนะมาชี้เป้ากันครับ คันนี้รายละเอียดเครื่องยนต์นี่เป็นตัว สอง แอล ดีเซลนะครับนะ แอร์เย็นหน้าหลังครับยางใหม่สี่เส้นนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยแล้วครับนะ ถ่ายของเหลวทั้งหมดเรียบร้อยแล้วด้วยครับนะสำหรับเจ้า Toyota คันนี้นะครับก็ ใครที่กำลังมองหาครับรถสายแคมปิ้งนะครับนะก็ลองดูคันนี้แล้วกันนะครับนะเป็น รถตู้บรรทุกนะครับนะ ป้ายเขียวนะครับด้านหลังโล่งครับคันนี้ก็แต่งมาแนวแคมปิ้งนะครับนะอุปกรณ์มีแอร์อะไรให้เรียบร้อยครับนะทำมาแล้วด้วยนะครับ ภายในนี่ก็ตกแต่งสำหรับ ออกเดินทางได้เลยครับนะหรือว่าจะเป็น คนที่อยากจะได้เอาไว้ทำร้านนะครับนะเล็กๆเคลื่อนที่นะครับนะตามสถานที่ต่างๆก็เหมาะอยู่พอสมควรครับใครมองหาแนวนี้อยู่ก็ลองติดต่อไปครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปครับติดต่อ ไปได้เลยครับนะลองเข้าไปดูไปพูดคุยกับเจ้าของรถด้วยนะครับนะผมให้เป็น ลิงก์ Facebook เจ้าของรถนะครับในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้นะครับ จะได้ คุยกันทางข้อความนะครับนะได้มีหลักฐานอะไรไว้ยืนยันกันด้วยนะครับซื้อขาย รถคันนี้อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับนะอำเภอบ้านหม้อนะ อำเภอบ้านหมอนะครับนะ ราคาก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ก็ลองดูแล้วกันครับเราเจอกันนำมาชี้เป้าให้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ